แนะนำกลยุทธ์การลงทุนเดือนมิถุนายน SET Index มีสภาพที่ไร้ทิศทางนะครับนักลงทุนจะทำอย่างไรดีนะครับอย่างแรกเลยก็คือในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่มีการเจรจากับคุณทรัมป์นะครับเม็ดเงินก็เริ่มที่จะไหลเข้าสู่ตลาดหุ้นเอเชียมากยิ่งขึ้นแต่ไม่ได้ไหลเข้าตลาดหุ้นไทยนะครับสิ่งที่ทำให้สะดุดก็คือความร้อนแรงทางการเมืองที่เกิดขึ้นก็เลยทำให้เม็ดเงินของฝรั่งเนี่ยชะลอการไหลเข้าเฉพาะตลาดหุ้นไทยทำให้ตลาดหุ้นไทย underperform หรือว่าลงมากสุดเป็นอันดับสองของโลกในช่วงเดือนที่แล้วส่วนในเดือนนี้เนี่ยสิ่งที่เรารออยู่นะครับเราแบ่งกลยุทธ์ไว้สองส่วนส่วนแรกคือรอประมาณสักกลางๆเดือนมิถุนายนนะครับว่าทิศทางทางด้านการเมืองของบ้านเราเนี่ยมันจะดีขึ้นไหมนโยบายต่างๆของภาครัฐจะเริ่มขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้หรือเปล่านะครับแล้วก็ทางด้านของนิติสงครามต่างๆที่จะเกิดขึ้นช่วงกลางเดือนเชื่อว่าถ้าผ่านช่วงนี้ไปได้ด้วยดีเป็นทิศทางที่ดีขึ้นเนี่ยก็ให้เพิ่มน้ำหนักการลงทุนหุ้นไทย ส่วนที่สองถ้าทิศทางหลังจากครึ่งเดือนมิถุนายนไม่มีท่าทางที่จะดีขึ้นหรือยังไงก็ตามเนี่ยให้แนะนำเป็น trading นะครับ trading เลือกหุ้นที่ได้กำไรสัก ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีการ trading ขายทำกำไรออกไปเราให้แนะนำอยู่สามธีมด้วยกันนะครับธีมแรกเลือกหุ้นที่จะมา trading คือกำไรไตรมาสที่สองที่โดดเด่นนะครับก็คือ ไอ วี แอล กับ พี อาร์ ไนน์ นะครับอันดับที่สองเลยถ้าเกิดนโยบายภาครัฐช่วงกลางเดือนเนี่ยทำออกมาได้ดีนะครับก็เลือกหุ้นที่อิงกับนโยบายภาครัฐแล้วก็ลงมาลึกๆนะครับอย่างเช่น ซี เค เนี่ยปีนี้ลงมาเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็น่าจะมีโอกาสที่จะฟื้นตัวได้ตามผลประกอบการที่ดีขึ้นแล้วก็เอราวัณด้วยนะครับต้องบอกว่าเป็นหุ้นท่องเที่ยวที่ปีนี้ลงมาเกือบเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเชื่อว่ามีโอกาสที่จะค่อยๆ rebound ตามประเด็นทั้ง Entertainment Complex ทางด้านของนโยบายท่องเที่ยวต่างๆที่เข้ามาแล้วก็เก็งกำไรส่วนสุดท้ายเลือกหุ้นที่ได้ sentiment จาก bond yield ที่เป็นทิศทางขยับลงนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะเข้าเซ็ตห้าสิบด้วยอย่างติดล้อครับเชื่อว่าห้าหุ้นนี้น่าจะเป็นหุ้นที่ trading มีโอกาสได้กำไร ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ผลตอบแทนที่ดีกว่าเซ็ตสำหรับในเดือนมิถุนายนครับ